สวัสดีตอนเช้าครับผมวันนี้วันอาทิตย์ ก็จะเป็นวันหยุดก็จะได้อยู่กับมีบุญครับอันนี้คือ ผมก็อ่า อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ จะมา ทำกิจกรรมของมีบุญ ตื่นเช้ามาทำอะไรมั่งมีนี่เขานั่งรอนั่งรออย่างตะกร้านี่เดี๋ยวผมให้ดูเขานั่งรอเอ๊ะนี่คนเก่งเป็นไงเอ๊ะน่ารักนะนี่อันนี้เป็นตะกร้าอ่าตะกร้าผักตบชวาพี่ๆเขาส่งมาให้ก็จะมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยอันนี้เขาชอบ ชอบกัดเล่นชอบกัดเล่น อันนี้ก็เดี๋ยวเขาให้เขา ตื่นเช้ามาเนี่ยต้องบีบฉี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยว จะกระตุ้นอึเพราะว่าช่วงนี้เขาเบ่งไม่ค่อยออก ก็ต้องเดี๋ยวเอาน้ำอุ่น กระตุ้นกระตุ้นให้เขาอึให้ออกก่อนปะ เดี๋ยวให้เขาฉี่ก่อนเนาะเดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปฉี่แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะให้เขาไปกินข้าว อืมก็ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยว กินข้าวแล้วเสร็จเดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการว่า <coughs> เขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ไปเดี๋ยวให้เขาไป อ่าไปทำ ธุระตอนเช้าของเขาให้เรียบร้อยก่อน อ่ามา นี่ แทรปเดี๋ยวให้เขาบีบฉี่ก่อนบีบฉี่ก่อนไม่รู้เขาจะฉี่หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลองดูกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้เขาจะต้อง เสีย โอเค ก็ฉี่เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอต้มน้ำร้อนรอให้เขากระตุ้นอึก่อน แป๊บหนึ่งนะไปรอน้ำร้อนกัน <coughs> โอเคได้มาแล้วครับน้ำอุ่นเพราะว่าช่วงนี้คือแต่มีบุญอ่ะช่วงนี้เขากินน้อยเขาก็อาจจะแบบอึอึไม่ค่อยเยอะอึไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวต้องลองดูให้เขากระตุ้นอึนะเอ๊ะมาเลือกมา วิธีกระตุ้นอึก็คือเอาสำลี สำลีชุบน้ำอุ่นเบาๆครับนี่อันนี้เขาก็ฉี่ไปด้วย เอ๊ะ อันนี้เราก็ช่วยกระตุ้น เพื่อเขาจะได้แบบอึเองได้ครับ อืม ออกออกมาแล้วครับนี่เอ๊ะนิดนึงเพราะว่าคือช่วงนี้มีบุญเขากินไม่เยอะ เขากินไม่ค่อยเยอะก็เลย เก่งมากเลย เขากินไม่ค่อยเยอะขี้เขาเลยน้อยอ่ะป่ะเดี๋ยวพอได้เวลาไปกินข้าวเดี๋ยวเช็ดหน้าเช็ดตาต่อ เก่งมาก อ่า เสร็จเรียบร้อยเตรียมเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวจะมานี่ เดี๋ยวให้เช็ดเขาเช็ดหน้าก่อนเช็ดหน้าเช็ดหน้าก็จะเป็นไอ้นี่ เป็นแผ่น เช็ดหน้าเปียกอันนี้ไว้สำหรับเช็ดเช็ดตาเช็ดหน้าของแมว นี่อันนี้เป็นของอะไรโยโย่เหรอ โยโย่เพชรนี่เอาไว้เช็ดหน้ามีบุญเพราะว่ามีบุญเขา ขี้ตาออกเยอะขี้ตาออกเยอะอ่าเช็ดหน้าลูกแป๊บนึง เพราะว่าน้ำตามีบุญเขาชอบไหลออกมาครับ แล้วก็เช็ดเบาๆนะไม่ได้แรงมากแบบนะนี่จะมีดำๆออกมา ขี้ตาเขาชอบไหลก็เช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดหู เช็ดตากันแล้วก็เช็ดหูที่หลัง ก่อนกินข้าวครับทุกเช้าอันนี้ทำทำทุกวันทำทุกวันเลย เอ๊ะดูทำหน้าฟรีเลยเรียบร้อย เดี๋ยวเอาทิชชู่เปียกกระดาษ ทิชชู่เช็ดหน่อย ปั๊บสองข้าง เห็นไหมเนี่ยหน่อยหนึ่ง <laughs> เพราะว่าเมื่อตอนเช้ามืดเช็ดไปรอบหนึ่งแล้ว โอเคเดี๋ยวให้กินข้าวแล้วเดี๋ยวเตรียมข้าวให้เขาก่อน นี่ เอามีบุญออกมาก่อน <laughs> ให้เอาเขาออกมาเอาเขาให้เขาออกมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวให้เขากินข้าวแลบจับแลบแลบจะหิวข้าวอีกแล้วเหรอหิวข้าวแล้วแล้ว อืมก็คือช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยมีบุญเขาจะต้อง ทาน <coughs> อืมเขา เขาเพิ่งหายกำลัง เขาเพิ่งหายจากท้องอืดแต่คือยังยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สาเหตุที่มีบุญท้องอืดเพราะว่าหนึ่ง อ่าคุณหมอบอกว่า อาจจะเป็นเพราะ กินอาหาร อาจจะเยอะเกินไปทำให้ ลำไส้เขาอะ ทำงาน ได้ไม่เต็มที่ทำให้ อาหารที่เขากินไปไม่ย่อยทำให้ท้องอืดและอีกอย่างก็คือมีบุญอ่ะเขาเดินเขาเดินไม่ได้ใช่ไหม พอเขาเดินไม่ได้อ่ะ ระบบ การเผาผลาญของเขาก็น้อยลง ทำให้เขาท้องอืดง่ายทีเนี้ย คุณหมอเขาแนะนำว่าให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินก็คือต้องทาน อาหารที่ ที่ย่อยง่ายระบบเผาผลาญดี อันนี้คุณหมอเขาแนะนำมาแล้วแล้วอีกอย่างคือตอนนี้เขายัง ทานเองไม่ได้ ทานเองไม่ได้เราต้องคอยป้อนป้อนให้เขาคือแต่ทีนี้ตอนนี้ป้อนใส่สลิง ใส่สลิงอยู่ก็คือจะไม่ให้เขาทานเยอะแล้วก็ให้ทาน ประมาณสองช้อน เป็นมูสช้อนหนึ่งแล้วก็เป็นน้ำซุปเป็นซุปซุปแมวช้อนหนึ่งครับ ก็ผสมกันแล้วก็ใส่สลิงป้อนให้เขาตอนนี้เขาก็ทานอยู่ ก่อนหน้านี้ที่เขาท้องอืดแรกๆอ่ะ ป้อนให้เขาเขาก็จะอ้วกออกออกมาตลอด แต่ตอนนี้ไม่ออกแล้วไม่ออกแล้ว ไม่ออกแล้วก็คือดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นอ่าเดี๋ยวผมผสมให้ผสมให้เอ๊ะแป๊บนึงแป๊บนึงเอ๊ะจับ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  จับจับแป๊บนึงเนาะ นี่ครับก็จะเป็นตอนนี้ให้เขากินตัวนี้อยู่ อ่านะชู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 ก็คือ ประมาณช้อนโต๊ะช้อนหนึ่งครับช้อนหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็ชูชูเหมือนกันครับเป็นซุป เป็นซุป เป็นซุป ก็ช้อนหนึ่งเหมือนกันครับ อันนี้คือเราก็เอามาผสม คนให้เข้ากันกับน้ำอุ่นกับน้ำอุ่น เพราะว่ามันจะได้แบบละลายง่ายๆละลายง่ายๆจะได้เข้ากันง่ายๆ แป๊บนึงครับคนเก่งหิวแล้วหิวหิวแล้ว ตอนนี้คือแบบ ทานทีละน้อยก่อนเพราะว่า ลำไส้เขาจะได้ย่อยย่อยอาหารได้ได้ได้เต็มที่ครับย่อยอาหารได้เต็มที่ เพราะว่าถ้าสมมติเราไปให้เขากินเยอะๆแล้ว ร่างกายเขาไม่ได้ขยับเขยื้อนร่างกายเขาเดินไม่ได้ใช่ไหม เขาก็ไม่ทำงานลำไส้ไม่ทำงาน ก็จะทำกลับมาท้องอืดอีกอันเนี้ยมีบุญท้องอืดรอบที่สองแล้วอันนี้คือเราก็ต้องเปลี่ยนอาหาร เราก็ต้องดูแลเขา หนักกว่า <laughs> ดีมากขึ้นเหมือนเดิมนิดหน่อยเป็นการ เราเราก็เหมือนกับเราก็เหมือนกับเป็นการ ศึกษาข้อมูลด้วยว่าอ๋อถ้าสมมติว่าน้องแมวน้องหมาที่บ้านคนไหนเนี้ย เอ่อ อาจเดินไม่ได้หรือเดินได้นิดหน่อยเนี้ย ต้องกินอาหารน้อยๆก่อน เพราะว่าเขาจะได้แบบ ทำร่างร่างกายจะได้ย่อยง่ายๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ก็เดี๋ยวเตรียมป้อนให้เขาครับ คนเก่งแป๊บแป๊บทั้งทั้ง เออเป็นไรน้ำลายฟูมอ๋อ
I know what you're thinking, and I'm thinking it too.
มามา มาเดี๋ยวพ่อป้อนให้ เดี๋ยวพ่อป้อน
Maybe we should both just let it go.
คนเก่ง ต้อง
You know my anxiety, I'm trying to be what you want, and I get so overwhelmed.
<coughs> เลี้ยงมีบุญต้องใจเย็นๆ <laughs> ก็ได้ ความรู้ไปด้วยนะได้ความรู้อ๋อก็ต้องเป็นแบบนี้
Every time I climb up your walls,
เลี้ยงแบบนี้
grab my hand, then you let me fall. I'm still standing here through it all, but you know
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอไม่ถนัดอ่ะทานข้าว ก่อน
I hate my life when we fight.
แป๊บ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 
Take the blame every single time. Take it back, you're a liar. Promises burning in the fire. I guess I should know better. Can't trust you. Take it back, you're a liar. Promises burning in the fire. No respect, broke up with me in a text. You'll do anything to prove you on your own. Picking fights, stubborn even when I'm right. And you know you will never finish.
อันนี้มีบุญก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ ทา มหาหิง แก้ท้องอืดก็ท้องอืดก็ ช่วยได้ครับช่วยได้ทาเบาๆรอบตัวรอบตัวเอ๊ะแป๊บนึง ทามาหิง ก็จริงๆอ่ะผมอ่ะ ไม่ได้ขออะไรมากเลยนะขอแค่เขา กินได้ขับถ่ายได้ เดินไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ป่วยเพิ่มขึ้น นี่ก็ดีขึ้นแล้วครับเก่ง <laughs> นอนเพลินเลยคุณดูว่านอนเพลินนอนเพลิน แต่เขาเริ่มวันช่วงเนี้ย อ่า เขา เขาขยับขาได้มากขึ้น เขาขยับขาได้มากขึ้น วันนี้ก็อยู่กับเขาทั้งวันก็คงจะ เดี๋ยวให้เขาเดิน ให้เขาเดิน แต่ไม่ได้ให้เขาเดินตลอดนะ ให้ไม่ได้ให้เขาเดินก็เดินแป๊บนึงแล้วก็พัก เดินแป๊บนึงแล้วก็พักครับ เพราะอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกาย พักฟื้นร่างกายของมีบุญ <laughs> ให้กลับมากินอร่อยอร่อยเหมือนเดิม นี่เรียบร้อยแล้ว มาตาพ่อแล้ว โอเค โอเค เรียบร้อยครับ มีบุญกินข้าวเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ นอนรอพ่อก่อน นอนรอก่อน แล้วเดี๋ยวจะให้เขาเดิน นี่ก็คือพ่อขอเวลาแพ็คของก่อน แพ็คก่อนก่อน เพราะว่า เมื่อวาน เมื่อวานไลฟ์สดมีบุญใช่ไหม ก็ มี มีผลิตภัณฑ์ของมีบุญ ก็จะเป็น มีอะไร มีแก้ว แก้วเก็บความเย็น นี่ครับ ก็ต้องแพ็คของส่ง ส่งพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ เป็นแก้วเก็บความเย็นผมให้ดู นี่ นี่จะเป็นแก้วแบบนี้ นี่ เป็นแก้วเก็บความเย็น เข้าไปดูได้นะ เข้าไปดูได้ นี่เป็นแก้วเก็บความเย็นครับ แล้วก็จะมีกระเป๋าผ้า มีเสื้อยืด มีบุญ นี่กระเป๋าผ้าก็จะเป็นลายนี้ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็เป็นกระเป๋าผ้า เดี๋ยวส่งให้พี่ๆเขา เอฟ ซี นี่กระเป๋าผ้าลายมีบุญแบบนี้ มีบุญก็ช่วยขายของ มีบุญช่วยขายของ <laughs> มีบุญเสื้อยืดลายมีบุญ นี่ อันนี้ก็ส่งแพ็คให้พี่ๆเขาเหมือนกัน อันนี้มีขายใน TikTok ใน TikTok ใน TikTok ลองเข้าไปดูได้นะครับ มีแก้วเก็บความเย็น มีกระเป๋าผ้า มาลุก ลุกมาช่วยแพ็คของก่อน <laughs> แพ็คไม่ได้ ให้นอนเฝ้าอย่างเดียวพอ ให้นอนเป็นกำลังใจให้เนาะ เนาะ นอนเป็นกำลังใจให้พ่อ เดี๋ยวพ่อแพ็คของกันนะครับ แป๊บนึงลูก เดี๋ยวให้เดิน เดี๋ยวให้เดิน
Every time I climb up your walls, grab my hand, then you let me fall. I'm still standing here through it all. When you know I hate my life when we fight. Take the blame every single time.
มาแล้ว นี่ แพ็คของ เสร็จเรียบร้อยก็
Take it back. You're a liar.
เดี๋ยวจะพามีบุญออกมาเดินเล่นข้าง นอก
Promises burning in the
เพราะว่าวันนี้เช้ามานี้ยังไม่ได้เดินเลยครับ ยังไม่ได้เดินเลย ก็ จากที่สังเกต จากที่สังเกตก็คือ พอเขาป่วยแล้ว อ่า เป็นท้องอืดรอบที่สองเนี่ยครับ ท้องอืดรอบที่สองเนี่ยเขา เขาเขาขยันเดินมากกว่าเดิม เขาเขาขยันเดินมากกว่าเดิมครับ แต่สองขาหลังก็ยัง ยังยังยังขยับ มากไม่ได้เอยยังยังลากอยู่แต่สองขาหน้านี่เดินเก้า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 เลยนะ เออว่ะเดี๋ยวเขาคงอยากเดินแล้วอย่าให้เดินอย่าให้เดินแต่ช่วงนี้เขาจะแบบเหมือนแบบ กำลังพักฟื้นตัวเขาจะชอบ ไปอยู่ใต้เตียงมั่ง ไปอยู่ใต้โซฟามั่งเหมือนแบบหลบหลบผู้คนหลบผู้คน อ่ะให้เดินแล้วให้เดิน ให้เดินอันนี้คือ บางทีเราก็ปล่อยปล่อยให้เขาเดินได้นะอย่างเงี้ย นี่แต่กลัวเขาล้มนี่เดียว เขาจะเข้ากล่องเองเขาจะเข้ากล่องเองอึ๊บ ไม่มีแรงขึ้นอ่ะอึ๊บอ่ะอ่ะอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ยเหมือนอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเขา เขาอยากจะหลบ เหมือนแบบกำลังพักฟื้นตัวอยากจะหลบ ให้แบบให้แบบว่า แบบหามุมสงบก่อนเหมือนแมวแมวแมวป่วยอะครับแมวป่วยแบบกำลังหามุมสงบ อันนี้เขาเดินเข้าเข้ากระบะเองเลยเอ๊ะไม่เป็นไรเลย ไม่จริง ไม่จริง ดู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 เขาเดินใหญ่เลยดูเขาเดินใหญ่เลยเห็นไหมกลับเข้าอีกแล้ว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 อุ้ยล้มล้มมามาเข้าเข้าเข้า อ๋อ เข้ากล่องเขานึกว่าจะได้ไปเที่ยวหรือเปล่า เดี๋ยวหลบมุม เก่งจังเลยโอเค นี่แหละ จริงๆแล้วอ่ะ กิจวัตรประจำวันของเราก็เนี่ยแหละเช้ามา ให้มีบุญ ฉี่กับอึก่อนเช็ดหน้าเช็ดตาแล้วก็ทานข้าวถ้าถ้าวันหยุดก็จะอยู่กับเขาทั้งวันเลยครับแบบนี้อืม ก็แต่จะไม่ได้ให้เขาเดินเล่นตลอดนะจะไม่ได้ให้เขาเดินเล่นตลอดก็เดินแป๊บนึงแล้วก็พักให้เขานอนพัก อืม ตอนนี้อาการท้องอืดรอบที่สองคาดว่าน่าจะหายดีเพราะว่า เขา ไปให้น้ำเกลือทาง เส้นเลือดมาสี่วันจันทร์ถึงพฤหัส ก็ไปให้ที่ที่บางพระวันจันทร์ครับหาหมอประจำที่วันพระบางพระแล้วคุณหมอเขาก็ทำเรื่องส่งมาที่ที่บ้านที่ระยอง มาให้น้ำเกลือทางเส้นเลือดอีกสามวันอันนี้ก็ดีขึ้นแล้วเป็นห่วงเขาใกล้หายแล้ว อืม ยังไงก็ฝากติดตามมีบุญได้ครับก็จะคอยอัปเดตอาการ มีบุญตลอดตลอด <laughs> บ๊ายบายก่อนเดี๋ยวมารอบหน้าคือช่วงนี้จะไม่ได้ไปไหนเพราะว่าให้เขาพักฟื้นก่อนบ๊ายบายไปก่อนครับผมคนเก่งบ๊ายบายก่อน ดูดูขยับขาขยับขาขยับขาอย่างไรไปก่อนครับบ๊ายบายก่อน อย่าให้เขาเดินก่อนให้เขาเดินก่อนนะให้เดินให้เดินให้เดินลาพี่พี่เขาให้เดินลาพี่พี่เขาให้เดิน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 ลาพี่พี่เขา ไปก่อนครับไปก่อนบ๊ายบายดิเดินลาพี่พี่แล้วไปก่อนไปก่อนชี้มีบุญมีบุญหันมากันลูก